เอาจวด
สวัสดีครับ พบกับบ่าวกึ่ม นาคำน้อยครับ ตามสัญญา มาตกหมึกกับบ่าวเพชรข้อสะพานนะครับ อาจจะเป็นคลิป ท้ายน้ำกันนี่แหละครับ
ครับ
ครั้งแรกของบ่าวกึ่มเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันว่าที่ได้จักตัว แต่ว่าตั้งเป้าไว้นี่ จักตัวก็คุณเพชร
เดี๋ยวเบิ้งถัง เต็มถังกันครับ
เต็มถังเต็มถัง
เต็มถัง
10 โล10 โล
10 โล
เอาเดี๋ยวรอ
ครับผม
เดี๋ยวบ่าวกึ่มไป
เอาละมากับลุงนะครับเนาะแล้วก็โซเฟอร์นะพี่น้องโซเฟอร์รถตู้ เอารอติดตามเราชมครับชมบรรยากาศประมาณ ไปเรื่อยๆครับ
ทุ่มหนึ่ง เฮาสตาร์ททุ่มหนึ่งเนาะ
ครับพี่น้อง แล้วเปิดเครื่องมาแล้วเป็นค่ายฟัง นั่งเรืออยู่บนท้องทะเล
เอาพี่น้อง เข้ากับใกล้ที่ถึงที่หมายแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิ
ว่าใกล้ถึงที่หมายนะ
บ่าวกึ่มสิถ่ายช็อตเด็ดๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะแต่ว่าอาจจะมืดนิดนึง <laughs> แต่จะมีเรือ ข้างหน้านะครับ เรือข้างหน้าเขากำลังตกอยู่ เดี๋ยวรอรุ่นซอยบ่าวกึ่มน้ำครับ เทียแรก เอาพี่น้อง มันสิอาจจะมืดๆจักหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ เห็นเจ้าของเรือเพิ่นเบาแล้ว
โอ้ยยังไงปะสูบยาอะไร สูบยา
บรรยากาศพี่น้อง สิมีหมูอยู่ สองลำนะครับข้างหน้า
แต่ตอนนี้มันหาตัวยากสักหน่อยครับ ไอ้ที่ตกมันก็จะ อย่างเงี้ยพี่
พี่น้อง ตอนนี้
เดี๋ยว ตอนนี้
ตอนนี้น้ำมันจะแรง
มาถึงแล้ว
โยไอ้นี่เขาเรียกโยใช่ไหมพี่
มาถึงแล้วนะครับ
W
เดี๋ยว
มันจะเอียงไหมเนี่ยครับคือว่าน้ำมันพาทางเรือ คือวิธีเราก็คือ ย้อนให้มัน
เอาเริ่มใหม่ได้ไหมเริ่มใหม่ได้ไหม
ครับ แบบนี้
สาธิตโอ้พี่น้องยืนก็ได้ยานตกเลยนะครับ
อันนี้โยที่ว่าเราใช้ตกเหมือนกันพี่ เอาย้อนไปเลยครับให้มันถึงหน้าดินเลย ให้มันลงไปกระแทกดินเลยครับ
แล้วมันโดนปลาทำไงโดนปลา
เดี๋ยวนะครับสมมติว่าจะยังไม่ถึงหน้าดินใช่ไหมพี่แต่ตอนนี้น้ำมันแรงต้องรอให้น้ำมันหยุดหน่อย มันถึงหน้าดินแล้วครับแล้วพี่ก็สาวขึ้นมาให้มันลอยจากพื้นสักประมาณน้ำทัดหนึ่งก็ได้ครับคืบหนึ่งน้ำทัดหนึ่งก็ได้
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันถึงดินละ
เพราะว่าถึงดินสายมันก็ย้อนนะพี่
อ๋อเราก็ดึงขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับเราก็ดึงขึ้นมาให้พ้นหน้าดินสักประมาณน้ำทัดก็ได้ แล้วก็นั่งกระตุกอะครับ
กระตุกดูถ้ามันตึงกึก
ใช่ครับ
แสดงว่าโดนแล้ว
เพราะว่ามันจับมันก็จะตึงไปเลย
จะรู้ทันทีว่า
ใช่ครับ แต่ตอนนี้น้ำมันแรงครับมันจะ โยที่ใช้ตกมันจะไม่เป็นลงเป็นแนวดิ่งนะพี่คือน้ำแรงมันก็จะพัด
ลอยไปเรื่อย
เอียงไปเนี่ยครับใช่
อ๋อ
อย่างอันนั้นที่ว่าผมใส่ไว้สองตัวก็คือ ถ้ามันมีน้ำหนักมากอะพี่ไอ้ที่ว่าอยู่หัวเรือที่ว่า
อันนี้ที่อยู่
นั่นแหละครับตรงนั้น
ที่ขานี่ตอนนั่งทับอยู่เนี่ยมันหย่อนลงมาแล้ว
พี่น้อง
แต่เพชรยุบขา ขวา
บ่าวกึมก็
จำได้แล้ว
ปล่อยเบ็ดลงไปแล้ว
เดี๋ยวเทคนิคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งเทคนิค
อันนี้บ่าวเพชรเพิ่นสิ
สอน
แนะนำเทคนิคเนาะ
เทคนิคในการตกหมึก
<laughs> เอาหน้าตาคือทรงไอ้นั่นแท้
เมาเรือ
เมาเรือดิน่ะ
เมาเรือ
<laughs> อันนี้กำลังเฮ็ดหยังเนี่ย
เอามา ผมกำลังม้วน
กำลังเกาะ
ก็ เบ็ดขึ้นมาอยู่นะครับจะบอกพี่น้องเด้อเทคนิคเลย
<laughs> อันนี้สาย
เดี๋ยวให้ดูเบ็ดก่อนพี่น้องเบิ่งเบ็ดก่อน
นิดนึง
เรือไม่เปิดไฟก็วิ่งได้เหรอ
เรือจะไม่เปิดไฟวิ่งครับ แต่จะมีไฟที่ว่าเป็น สัญลักษณ์ครับแบบ
โอ้
ไฟแดงไฟอะไรให้เรารู้ว่าเราวิ่งอยู่แต่จะไม่เปิดไฟวิ่งแบบเมื่อกี้ครับมาถึงเปิดไม่ได้
ยัง พี่น้องลักษณะเบ็ดจะเป็นอย่างนี้ด้วยนี่มันจะงอขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็หมึกก็จะมา วนเวียนมาอ้อมแอมแถวนี้
<laughs>
<laughs> ก็จะ
เนี่ยตัวแรกนะครับ
มันจะมากอด้วยพี่น้องเพราะมันเหลี่ยมแม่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 เนาะมา ก็เขาก็ดึงขึ้นได้เทคนิคก็คือนะครับเราจะปล่อย
ปล่อยลงให้
ให้ถึงพื้น
ถึงพื้น
ถึงพื้นได้ด้วยพี่น้อง ตรงนี้ น้ำยังแรงอยู่คลื่นยังแรงอยู่นะมันจะปลิว
ปล่อยไปเรื่อยๆเนาะ
ปล่อยไปเรื่อยๆจนถึงพื้น
อันนี้ เพิ่นว่าประมาณ
7 เมตร
7 เมตรเนาะ
นะครับความลึกประมาณ7 เมตรพี่น้องลองปล่อยไป
อันนี้เขาออกจากฝั่งมาประมาณกี่กิโลครับจากฝั่ง
กิโลได้มั้งพี่
กิโลหนึ่งนะครับ
กิโลเดียว
อันนี้ก็จะล้อมรอบเขานะครับแต่ว่ามันอาจสิบ่เห็นปานใดเนาะ ครั้งนี้ก็จะเป็นเขา
ถึงพื้นละ
ถึงพื้นแล้วมั้ย
มาเบิ่งเทคนิคเราจะเอาขึ้นจาก ดินจักหน่อย จากนั้นเราก็ยึก
ยึกยึกยึกนะ <laughs>
ไปเรื่อยๆยึก
ครับเดี๋ยวรอติดตาม ช่วงได้นี่อีกท้ายอีกรอบนึงเนาะ
เออปล่อย
แม่
แก้วิน
กูแบบ
เอา
ตาย
แก้บินหน่อยแก้เมาเรือด้วยพี่น้องว่าเพชรเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
ได้ ตัวที่สองแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดช็อตว่าซั่น สองแต้มนะครับ
อ่างบักไงเด้อพี่น้องจะมีสองตัว
สองแต้ม
อ่างบักไก่มีสองตัว
แล้ว
โอ้มันแล่นอันนั้นอยู่เนาะ
ลอยน้ำเร็วเติบนึงเนาะดูนะครับพี่น้อง จุ๊บ
โอ้แม่นอีหลีอะ
โอ้มันดูดเขาอีหลีเนาะ
ครับเข้าไปในตัวแล้ว
เข้าไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับ
เอา
พี่น้องเบิ่ง
ตัวที่สองครับเอา ลุง
มาลอง
เอาลง จัดไป
เห็นแต่เขาพาเฮ็ด จับทางใดมัน
จับมันยัดใส่เข้าปากเลยบัดนะ
กัดเลย
กัดเลย
เล็กๆก็ตัว
ใส่หัวมันเลยเนาะ
เป็นไง
แซ่บเลย
แซ่บไปเรียนมา
แซ่บกว่า แซ่บกว่าที่เขาซื้อตามร้านเพราะมันบ่สดปานใดอันนี้สดเป็น
เพิ่งเอาขึ้นมานะ ถูก
อันนี้หมึกมันอยู่ในหั่น
ลองมา
ขอท้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อย่าค่ายด้วยล่ะ
เอา มาเสียงกรอบครับ เอาเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนก็ได้
มาเดี๋ยวผมอีกไอ้สักตัวหน่อย
บ่าวเพชรก็ได้
ครับผม
เอาเนี่ยครับสายนี้เองได้อยู่
ปลาโทตุนไซส์นี้ไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้เสียงมันดูด
เสียงดังตุ๊บๆคนนะ
เอา
ถึงเมาเรือบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอา
ได้แล้วได้แล้วบีบนับพอพงาบพงาบแล้วอ๋อลุงถือกล้องให้หน่อย พงาบพงาบ
เอา
กล้องมันคือหยุด
ว่ามัน
ว่าวัน พักหน้าจอพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง
ปลาโถมันดูดเนาะ
ตายตาย พี่น้อง
กัดทีละครึ่งก็ได้หรือว่าทีเดียว
โอ้เสียบลำบาก
โอ้ เอา
สุดยอดสุดยอด
คุ้มค่าการรอคอยพี่น้อง
สงสัยสิเมาเศร้าเมาเรือ
เศร้าเมาแล้วล่ะบัดเนี่ย
เศร้าบุบุ
ปลาถูเสียงยำไหม
ยกแก้วเลย
สดๆนี่บ่จำเป็นใช้น้ำจิ้มก็ได้
เอาแค่ข้าวบ่
บ่ เมาครับ โอ้พี่น้อง กินสดๆนี่เดี๋ยวตอนนึงไว้ให้บ่าวเพชรป่ะนะ
บ่าวเพชรอีกเมนูหนึ่ง
นะครับนี่ละ พี่น้อง ล้นเมนูล้น
ครับลำเขากำลังรีไฟแล้วครับ ที่เปิดไฟแดง
อะไรนะครับ
ลำด้านหน้านะครับ ที่เปิดไฟสีแดงนะครับ เขาจะรีหมึกแล้วก็ครอบแล้วครับ
อืม
เดี๋ยวเขาจะสับดวงเขียวนั้น
สีแดงใช่ไหม
ใช่ครับเหลือแต่ดวงแดงนะครับ ในหมึกที่ว่ามันอยู่ข้างล่าง มันก็จะลอยขึ้นมาหมดเลย
ทีนี้ก็
คือถ้าเราใช้แห่มือก็หว่านเลยแบบเรา
หว่านแห
เลยครับ
อ๋อ
หรือถ้าว่าหมึกมันเยอะจริงๆ ก็จะเป็นแห่ใหญ่ที่ว่าขึ้นไปแล้วก็จะตกมันครอบอะครับ
ปล่อยลงไป
อืม
น้ำหนักแหกได้เยอะครับอย่างน้อยต้อง20-30 กิโล
มันลงไวทีนี้
ใช่ครับมันจะกินหมดหน้าถึงหน้าดินเลยครับใช่ครับ
เพราะมันจะไปเร็วใช่ไหม เออ
แต่ถ้าเป็นแห่ที่แห่มืออะมันจะหนักประมาณ8 กิโล
อืม
มันจะได้เฉพาะที่ว่าหมึกที่ว่าลอยขึ้นมา
อืม
ผิวน้ำจริงๆ ว่ามันนั้นไม่ทันนะครับพอทอดปุ๊บ
อืม
มัน
เอาพี่น้องได้อีกแต้มหนึ่งครับ
ทีนี้ก็
<laughs> โอ้โหสุดยอด
เป็นได้เดี๋ยว
กินไปประมาณโลนึงแล้วเด้พี่น้อง
เป็นได้เดี๋ยวนี้บ่าวคือบ่ได้จักตัวบ่ได้เอาขึ้น
อันนี้
มันเฮามาตกหรือว่าเพิ่นตกให้
ได้สาม
จักตัวแล้ว
ตัว
สามแต้มแล้ว
นะลุงง่ายมองแล้วครับลุง
ว่าได้จับจักตัวอยู่ลุง
โอ้นี่เจ้าของเรือนะครับเพิ่นหมานก็
มืออาชีพ มือสมัครเล่นเพิ่งครั้งแรก
ครับบ่าวกึ่มก็สิตกไปเรื่อยๆละ โอ้ยว่าบ่าวเพชรนี่
โอ้พี่น้อง
มื้อนี้นี่
นั่งก็บ่ได้ตอนนี้นะ
บ่าวกึ่มว่าสิล่อคืนอยู่ มื้อวานล่อบ่าวกึ่ม
นั่งนี่นะพี่น้องตอนนี้นะงงเงกงงเงกนี่มันอยู่ในกระเพาะนี่สิออกมาทางปากแล้วเด้อตอนนี้นะ
<laughs> นี่แหละเขาเอิ้นเมา
ต้องได้นอน
เรือติ
นอนอยู่พี่น้อง
อันนี้ก็
อันนี้เป็นศพแล้ว
<laughs> พักละ <laughs> อ่ะไปต่อไป
เอาเลยเอาเลย
เอาพี่น้องได้อีกแล้วครับ
สู้ๆ
โอ้โหเซียนเพิ่นบ่าวกึ่มก็ได้สองแต้มหนึงครับ
เอาไปหันมาเบิ่งเอา
เอา ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีแล้ว อ่ะตกไปเรื่อยๆครับ
มาเบิ่งมาพี่ต้องหันมาเบิ่งมา
เบิ่งบ่าวเพชรนะครับสภาพบ่าวเพชร <laughs>
เมาเรือยังเลยพี่น้อง
เมาเรือครับพี่น้องโอ้เนาะอ่อนแอครับ <laughs> เอาสู้ๆบ่าวกึ่มสู้คือเก่า
พี่น้องครับ
ตอนนี้ ปลาหมึกมันขึ้นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิหว่านแห ไทบ้านเฮาเนาะ
เอาเบ็ดออกหน่อยเบ็ดฝั่งนู้นออกหน่อย
เตรียมอุปกรณ์แล้วครับ
ต้องกระโดดด้วยไหมหว่านแหน่ะ
ไม่ต้องครับ
เนี่ย แหเอาครับพี่น้อง
ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ขึ้นมาไป
ถ้ามันหลีกขึ้นจะ
เดี๋ยวเราสิมาชมวิธีการหว่านแห หว่านแหมึก
ไม่ได้ว่าหรือเปล่าไม่รู้พี่ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ไม่ได้ว่าหรอก
อ๋อ ก็คือ
นี่มาแล้วนี่
รอให้มันขึ้นใช่ไหม
นี่ไงมาแล้ว
ไปใส่กันครับ
คือหมึกมันจะลอยอยู่หน้าน้ำ
เดี๋ยวพี่ ตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้
อยู่นานนะ ตอนนี้หมึกเอาไฟล่อมันแล้วก็หมึกขึ้นมาหนาน้ำได้พี่น้องเราจะว่านแห เดี๋ยวจะว่านแห ว่านคือว่านปลาน่ะ มันเคยเห็นนี่แหละเนาะพี่น้อง
กัน แฟนคลับทางทะเลอาจสิเห็นดูแล้วเนาะ น้องเพิ่นสิเปิดไฟสีแดงล้อสีแดงล้อ
ทั้งไทยทั้งลาวทั้งอีสาน
<laughs> มา ผสมนะครับ
วันนี้เรามาภาคกลางนะ
อ๋อนี่เพิ่นสิเปลี่ยนไฟแล้วครับ สีแดงเนาะ
ไฟโทรศัพท์ที่ปิด
เดี๋ยวต้องปิดไฟโทรศัพท์ก่อน
มาแล้วครับ มันไม่
2 3ไกลไกลไฟหน่อยนึง
มันไม่กดไง มันไม่ขึ้น
โอ้โห ได้อยู่โอ้ได้อยู่เยอะอยู่ว้าโถ
เล็บต้องสูง เล็บเป็นฝูง เป็นก้อนนี่มัน
พี่น้อง ที่ได้ช็อตได้บัตรเฮา เก็บไปเลย เดี๋ยวรอบหน้าได้บ่าวกึ่มหวานอยู่
เอาได้จากแต้มครับ
ดู
อ๋อ 3
3
มันไม่ขึ้น
4
4
4ตัวครับ
โอ้ โอ้บานเหียพร้อมแล้วพี่น้อง
4หรือ3นี่3
นี่ไงนี่ไงครับ
ตัวหนึ่ง
โอ้
4
ตามแผนของเราไป ไม่ได้เอาได้เลขกันทุกคน
อันนั้นลูกหนียังไม่ได้จากโตอยู่
ลุงยังไม่ได้จากแต้มนะครับดึงรอบนึงนะครับ สิได้จากแต้ม
ได้จากแต้มไปล่ะ
นี่เด้
โอ้ โอ้โห
ครับพี่น้อง
นี่เท่าไหร่
โอ้โห
1 2 3 4 5 6
6ตัวโอ้โห
โอ้ย
รู้วิธีระบาดเนี่ย
บ่ต้องดึง
เรียบร้อยยิบหายแท้บาดเนี่ย
แฟนครับทางไอ้ทะเลอาทิตย์ อันนั้นนะครับวันนี้บ่เคยเห็นด้วยกัน
เส้นแห่เส้นแห่คักๆด้วยนี่พี่น้อง
ถ้าน้ำมันตาย
เป็นที่ทิมครับเป็นที่ทิมเนาะ
อ๋อนี่เขาเอิ้นในเขาเรียกอะไรนะมันขึ้นมานั้นใช่ไหม
ที่เขา
เอาเท้าออกเนี่ยอย่าไปอะไรอย่าง
เดี๋ยวมันสิล่มก่อน
ยามแล้วล่ะบาดเนี่ย อีกตัวนึงอ่ะโอ้นี่อีกตัวนึงอ่ะโอ้
เล็ก
แค่นี้
ปล่อยไหมปล่อยไหมตัวนี้
ไม่ต้องปล่อยครับ กินได้
เอาไหม
เอาพี่น้องครับ สำหรับบ่าวกึ่มกสิ ส่งท้ายด้วย หมึกช็อต
ช็อต
ตัวบ่ใหญ่คักดอก
เอาตัวน้อยเนาะเอาเลือกเลยเลือกเลย คุณพี่น้อง
ใส่นี่เนาะ
โอ้ใส่น้อยโพดเอาให้มันดิ้นตบๆดีๆก่อนไหม โอเคยกหันก่อนยกหันก่อน
เอาแก้ข้าวก่อนพี่น้อง
ลองคอป้าโทรโบกไงแถว โอ้โทอึกสองอึกได้ปะเนี่ย
ถ้าจะเอาหมึกจริงๆต้องทั้งคืนถ้าจะเอาแบบเป็นกอเป็นกำเลยครับ
หวานกรอบ
เห็นด้วยปะเนี่ย ใส่เลย ใส่ลงไปครับพี่น้อง
เอาแล้ว
โอ้เหี้ย
มันฟง
มันฟง พี่น้อง สูตรบ่าวเพชรนี่ต้องตัวใหญ่แล้วตัวน้อยบ่าวเพชรบ่กิน กินแต่ตัวใหญ่
ต้องยกให้เพิ่นนะเนี่ย
เนาะ
ระวังมัน
คำเดียวไปเลย
แก้ข้าวปะ
ว้าวพอแล้ว
หวานเนาะกรอบ
กรอบ พี่น้องอยากมาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สุดยอด ครับ
บ่าวออดนะครับเจ้าของเรือ ติดต่อได้ ผ่าน ช่องบ่าวกึมกับบ่าวเพชรโคสะพานนะครับ
ครับ
บริการเป็นกันเอง
กันเองกันเอง
ครับ
ตกหมึกซอยพร้อม
<laughs> ได้
มีแต่เจ้าของเรือด้วยได้
มีแต่เจ้าของเรือได้ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวกึมกับสิขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ พบกันEP หน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามบ่าวกึม นาคำน้อยบ่าวเพชรโคสะพานนะครับขอบคุณครับ